แอะเอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft อยู่ใน part ที่ อ่าสิบ เท่าไหร่วะสิบ สิบสองนะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ ก็ขอโทษทีที่ไม่ได้ลงคลิปให้นะครับ ก็คือ เอ่อเมื่อวานแสบตาแล้วก็เป็นหวัดนะครับ หลังจากที่ part ที่สิบเอ็ดก็บอกไปแล้วว่า แม่งหนาวชิบหายเลยที่ชัยภูมิอ่ะ เออ กูแบบโอ้โหมึงจะหนาวไปไหนอ่ะเออกูไม่เข้าใจไง โอ้ยังหนาวเลยยัดเข้ นะครับ ก็เลย ของดอัดคลิป <laughs> เมื่อวานนะครับ ประกาศในเพจแล้วนะครับ คนก็เห็นประมาณหกคนนะครับ ขอบคุณมากเลย โอเค ก็ ที่แล้วก็สอบมันมันมันสอดด้วยแสบตาก็คือแบบไม่ได้อัดคลิปให้ก็ต้องขอโทษทีนะครับ ก็ คือมึงมึงคิดดูแล้วกันกูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไงแบบ เวลาเรานอนหลับอ่ะคนอื่นนอนหลับจะทำยังไงก็ตาก็จะปิดใช่ไหมเวลานอนหลับแล้วตาก็จะปิด แต่กูตาไม่ปิดอ่ะไอ้เหี้ยกูงงอ่ะ เวลากูนอนหลับปุ๊บไอ้เหี้ยตากูมันไม่ปิดไง คือตอนเรานอนเนี่ยตากูจะกูจะปิดตาไว้เออแต่พอกูหลับแล้วกูไม่รู้ตัวไอ้เหี้ยแม่งตาแม่งจะเปิดเว้ยกูก็งงกับชีวิตกูเหมือนกันเออนี่แหละกูงงเหมือนกันกูงงตึ๊บเลยใครเป็นแบบกูบ้างวะมันมีปะ มันก็มีเพื่อนพ่อเพื่อนผมอืม เป็นคนหนึ่ง เออเป็นเหมือนกูแหละเหี้ยแม่งเวลานอนหลับแล้วตามันไม่หลับอ่ะ เออแบบ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แบบลืมตาเหมือนคนตายนะแบบมันก็มันจะอยู่ครึ่งตาเข้าใจปะไม่ใช่แบบเห็นแต่ตาขาวนะมันจะเห็นตาดำด้วยไอ้เหี้ยเห็นอะแบบเห็นหมดอะเออนั่นแหละก็เลย แบบจะให้กูพูดยังไงกูตื่นมาก็แสบตามากครับยิ่งอากาศหนาวอยู่ Enderman ไอ้เหี้ย Enderman มานี่หน่อยเขาปาไอ้เชยกูเสียไปอันนึง เฮ้ยไอ้ ไอ้สัตว์สองแล้วเดี๋ยวเอ้ยเอาไอ้เหี้ยเข้า creeper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper creeper โอ้โหอุ้ยอุ้ยกูวิ่งก่อนเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮ่าฮ่าฮ่า creeper อย่างน้อยกูก็ไม่เสียทิ้งใช่ไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ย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 ลูกน้อยลูกน้อยลูกน้อย เฮ้ยมันมีไอ้เหี้ยแม่งดูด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 โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยลูกน้อยอ่ะ เฮ้ยแม่งมีลูกน้อยด้วย ต่อหน้าต่อตา โอเคครับทุบทิ้งแม่งเลยไอ้ไข่นี่กูไม่รู้จะไปทำอะไรละ โอ้โหทำแถวบ้านเราพังอีกแล้วว่ะ แถวบ้านกูพังตลอดเลย เออคงไม่มีตัวซ่องติงอะไรมาใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราไปตามล่าไอ้ไอ้ไอ้นั่นต่อ ไอ้อะไรนะ ไอ้ Enderman นะครับก็คือเอ้ยไม่ใช่ Enderman ดิ skeleton เออไอ้บ้า skeleton เอ้ยเดี๋ยวเราไปไปหาไอ้พวกน้ำแข็งนี่ปะ อ่าหามอนนี่พวก น้ำแข็ง มันจะเกิดที่ไหนวะ ไอ้ไอ้ก้อนเนี่ยเราต้องไปเอาจากตัวไหนวะ เฮ้ยลองวะเฮ้ยไอ้สัตว์ลองดิ โอเคเดี๋ยวเราไปบุกเอ่อที่ เอ่อที่ที่ที่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวที่ภูเขาน้ำแข็งนะครับแถวบ้าน ไปลุย หรือว่าเราไม่ต้องไปภูเขาน้ำแข็งก็ได้นี่เราทำลานสเก็ตตรงบ้านเราก็ได้แต่ไม่เป็นไรเราทำเราไปทำภูเขาน้ำแข็งดีกว่า โอเค เอ้ยขี้มูก <laughs> ไอ้สัส ขี้มูก กูเกลียดการเป็นหวัดที่สุดแล้ว มันจะมีตัวอะไรเกิดไหมอะ มันไม่น่าจะมีนะมันน่าจะมีแบบตอนกลางคืน ก็ครื้นก็ครื้นอะไรประมาณนี้ปะ โอ้ยหนาว แบบโอ้โหแบบ ไอออกปากอะโดยไม่ต้องแบบกินน้ำอุ่นอะเข้าใจปะ แบบหนาวจนแบบมึง ตื่นเช้ามาแบบในห้องแบบ <laughs> แบบไอ้เหี้ยแบบรับรองอะไอ้เหี้ยควันอะแบบอื้อหือกระหน่ำอย่างกับมังกรพ่นน้ำแข็งไอ้ห่าเอ้ย ลงลงลง มันเป็นอะไรที่ที่หนาวมากครับ ที่คือตอนแรกกูนึกว่าแม่งจะร้อนแล้วไงก็เลยแบบ ดีใจเอ้ยเดี๋ยวบรรยากาศร้อนแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไม่นานเลยสัตว์แม่งหนาวอีกแล้ว เป็นอะไรที่ <coughs> เชี่ยมากนะครับ เอาสิ กูโนโหเสียงแก่อ่าตายอย่าบอกน้ำภูเขาน้ำแข็งมีแค่เนี้ย แกะน้อย แกะน้อยแกะน้อยอุ้ยแกะน้อยมีลูกด้วย เย้ เออฆ่าแม่ง ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ตายไม่ตายโอ้โห มึงวิ่งเร็วจังวะโอ้โหไปทิ้งแม่ไปเลย มึงวันนี้ไอ้สัตว์นี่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 ฆ่าแม่งเลย อืมกูไม่ปานีครับคนอย่างกูเร็วอยู่แล้ว อืมอะไรแล้ว โอ้โหแกะเดี๋ยวแถวนี้เยอะว่ะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับเราไปหา ทำอะไรของเราดีกว่าปะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านไหม อยากสร้างบ้านอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่กัน เดี๋ยวเราจะทำนี่ นะครับ เฮ้ย จะครับอันนี้ต้องใช้อันนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะทำขวานตัดไม้ นะครับแล้วก็ ส้นติงเลยวะ ขวานตัด ตัดไม้แล้วก็โอ้โหอันนี้แม่งทำได้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย โอ้โหมึงขุด pickaxe ก็ได้ เราจะทำที่พรวนดินครับนี่พรวนดิน ขวานตัดไม้กับที่พรวนดินไปะลุยอ้าวเชี่ยมาปุ๊บโอ้โหลาวาอยู่ตรงนี้เดี๋ยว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  เราต้องการอ่า ก็คือสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือ อ่า obsidian นะครับสิบสองชุด สิบสองอ่ะสิบสองชุดนะฮะก็ ต้องใช้เวลาแต่ไม่ต้องใช้เวลามากเพราะเรามีไอ้นี่ <laughs> แต่เราต้องไปตามหา เพราะว่าผมอยากได้แบบแบบไอเนี้ยแบบวิ่งวิ่งขุดเร็วๆอ่ะ เออ แล้วก็แบบ ตัดไม้เร็วๆเดี๋ยวเราสร้างบ้านสวยๆให้ดู กูจะให้ดูไงว่าฝีมืออย่างกูเนี่ย สร้างบ้านสวยนะ จะบอกให้ เออ ผมนี่เป็นคนที่สร้างบ้านสวยมากครับ ก็คือแบบ <coughs> สร้างทีไรก็ไม่มีใครเหมือนอ่ะ อืม เพราะว่ามันไม่เหมือนใครไงไอ้เหี้ย แบบ เออ กูจะพูดยังไงดีวะ เออ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ไอ้ <laughs> เหี้ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ง่ายดี ไป เดี๋ยวเราไป เอา เอาถังน้ำก่อนครับ สักถัง สักถัง ฮัลโหล ฟักทองเกิดยังวะ เดี๋ยวเราต้องทำยามเฝ้าบ้านอีก ไอ้เหี้ยเฮ้ย ฟักทองจ๋า เกิดหรือยังจ๊ะ อ้าวเชี่ย เดี๋ยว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  โอ้ ปรากฏการณ์น้ำกลายเป็นน้ำแข็งไอ้เหี้ย โอ้ อืม โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ เอ่อ ทอส ทอส อยู่ไหน ทอส เอ้ย มาสองอัน เอา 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 ไอ้เหี้ยกระตุก อ้าย โอเค โอ้ย กูเกลียดเวลาคอมมันค้างอ่ะ เวลาคอมมันค้างมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ย คือแบบมันจะกดเชี่ยอะไรไม่ได้เลยในแป้นพิมพ์เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นแบบตรึง ตรึง อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวต้องรอก่อนครับ ต้อง <laughs> ต้องรอก่อน โอเค ได้ละ อ่า ถังน้ำ แล้วก็ อันนี้สี่อัน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะทำสโนว์โกเลมเพิ่มสัก สองตัว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ จึ๊บ จึ๊บ ปลา ปลา ผมว่าแม่งติดสองตัวเว้ย ปรากฏการติดสองตัว สองตัว เหี้ยหายไปสองตัวเลย ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าจะติดสองตัว มึงหายไปสองตัวเนี่ยนะ อืม เฟล เหลืออยู่สี่อันแล้วครับ โอเค ปฏิบัติการหา obsidian สิบสอง ชุดนะครับ ก็คือ ต่อ สิบสอง ชุดนี่เราจะได้อ่า หิน อ่า หิน เอ่อ bedrock ป่ะ <coughs> bedrock มา สามอันนะครับ ก็คือเราต้องหาสามอันนั่นเองอยู่เนาะ แต่ว่าเราต้องการสี่อันน่ะ สี่อันน่ะ สี่อัน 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 ไอ้มาสี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราจะหาสัก <coughs> สิบห้าชุดแล้วกัน เราจะหา <coughs> เสลดติดคอ โอ้ย ก็นะครับ เดี๋ยววันนี้มัน กูเป็นหวัดนะครับ ก็ในฐานะที่กูเป็นหวัด เดี๋ยวให้ความรู้กับน้องๆทุกคนนะครับ ว่า เสลดนั้นมาจากอะไรนะครับผม เสลดก็มาจาก อ่า ขี้มูกนั่นแหละครับ <laughs> ยังไง ไอ้เหี้ยเอ้ย อือหือ อืม เสลดก็มาจากขี้มูกนั่นแหละ <coughs> โอ้ยไอ้เหี้ย หวัดแดก กูเกลียดที่สุดแล้ว อ่ะกูทุบออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่มาอัดคลิปเกมให้ก็จะแบบ เฮ้ยทำไมไม่อัดคลิปวะเนี่ยบอกว่าอัดอ่า จันทร์ถึงศุกร์ไงเออเดี๋ยวก็ประนามกูอีกครับก็ไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> กูกูก็เลยต้องมาอัดเนี่ยเพราะว่าในในแฟนเพจอะไรประมาณเนี้ยก็คือคนติดตามค่อนข้างน้อยนะครับคนที่จะรู้ว่าผมลงคลิปหรือว่าผมเป็นอะไรเนี่ยก็จะเขาจะไปดูในเพจนะครับแต่เพราะว่าเพจเนี่ยคนติดตามค่อนข้างน้อยก็จะส่วนมากจะกดติดตามแค่ในเอ่อ <coughs> ในที่อะไรวะ ใน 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 YouTube นะครับส่วนที่อื่นก็ไม่ติดตามอะไรประมาณเนี้ยอืมส่วน Facebook บอกให้ติดตามก็ไม่ติดตามกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม กันในแค่ Facebook นะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วเวลาผมไม่ลงคลิปก็ เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ลงคลิปสักทีผมเลยรอพี่มานานแล้วแต่พี่ก็ไม่เคยลงคลิปให้ผมดูเลย นะครับก็จะบอกว่า เอ่อหมาบ้านกูเห่านะครับก็ไม่รู้มันเห่าทำไม What อ่ะนะครับแล้วก็พูดไปฟังหมากูเห่าไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ปล่อยให้มันเห่าไปนะครับมันเป็นหมาที่ เห่าแบบไม่มีเหตุผลนะครับมันก็จะเห่าเรื่อยๆของมันนะครับผมไม่รู้ว่ามันเห่าทำไม อยากตัดคลิปแล้วไปตบมันจังเลยอ่ะ <laughs> กูตัดคลิปได้ไหม กูตัดคลิปได้ไหมแล้วกูเดินไปตบแม่งไอสัตว์ หมาส้นตีนเนี่ย <coughs> บ้านใครมีตังค์นะครับช่วยรับมันไปเลี้ยงหน่อยกูกูไม่อยากเลี้ยงแล้ว หมาไอ้เหี้ยแม่ง วันๆไม่ทำอะไรแดกกับเห่าอ่ะเออนั่นแหละ เป็นหมาที่แบบ hello <laughs> เป็นหมาที่แบบหน้ามันไส้มาก <coughs> อ๋อกูเกลียด หวัดจริงๆเลย เอาละนะเฮ้ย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  โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปประมาณสัก <coughs> สามสิบสามบล็อกแล้วกันให้มันเหลือประมาณพื้นที่สิบสามอุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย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  ตอนนี้อยู่ที่สามสิบ โอเคเดี๋ยวเราลงไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บตอนนี้อยู่ที่ y ยี่ <coughs> ดู y อ่ะเออดูข้างๆ y จะอยู่ล่าง x นะครับเอาประมาณโอเคโอเคประมาณแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะขุดตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะหา อ่าไอ <coughs> ลาวา โอ้ยเชี่ยเฮ้ย มันกูไปด้านนี้ก็ได้วะ <coughs> เอ้ย ไอเชี่ยโอ้โหจ้าเอ๋เลยมึงโอ้โดนเธอมึงต่อเนื่องคอมโบเดี๋ยวดีให้กูหาทางขึ้นก่อนดีไอเชี่ยเดี๋ยวดี เดี๋ยวดีให้กูหาทางขึ้นก่อนดี โอเคครับก็ อ๋อ มีลาวาอยู่ตรงนี้ Hello Creeper ซึ่งมีลาวาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับ โอ้ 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 no my god อุ๊ยฆ่าแม่งเลยสัตว์เดินมาทำควยเลย ต่อย อ่าเปิดไฟเรียบร้อย โอเค ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะได้ obsidian เยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราต้องลองขุดดู ไม่ต้องห่วงครับกูเหมาทั้งเหมืองอยู่แล้ว <laughs> กูเหมาทั้งเหมืองแน่นอน เย็ดเค ปื๊บ อ่ะป้าบอ่ะปื๊บป้าบโอเค ว้าบอือหือแจ่มแมวเสือเหลือเกิน ชึบเอาโห มันมีอยู่ข้างล่างด้วยวะเนี่ย ขุดข้างบนก่อนแล้วกัน อืม โอ้ย มึงจะลาวาเยอะไปไหนเนี่ยเออดีละดีละเยอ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 ะชอบชอบ โอเคอ่ะไม่มีไฟแช็กเอ้ยไม่มีอ่าท็อตแล้วก็ไฟแช็กครับผม โอเค เอาได้กี่ชุดละโอเค ผมว่าเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนไหม เดี๋ยวผมไปนั่งขุดทีหลังก็ได้ เดี๋ยวให้ทุกคนมันจะได้ไม่เบื่อกันอู้อ่ะโอเคไม่เป็นไรกลับบ้านพอดี เดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากมาล่า skeleton น่ะเออ เพราะว่าเรายังไม่ได้ชุด skeleton เฮ้ยหีบกูเหี้ย หีบมึงเต็มขนาดนี้เลยเลย ไอ้เหี้ยฝนตกเฮ้ยเฮ้ย golem กูเป็นไงเนี่ยเดี๋ยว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 ฝนตกฝนตกอ่ะไม่เป็นไรครับอืมโอเคเพราะว่า ถ้าไอ้เอ้า เอ้ามันมีตรงนี้เดี๋ยว เอ้ากูไม่รู้เดี๋ยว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 กูไป craft ก่อน กูไม่รู้ อ่าขอ craft ก่อนแล้วกัน craft ไงวะฟืบฟืบอ่าได้เป็นโครง แล้วก็ ฟืบอ่าได้เป็นชุดใช่ป่ะเสื้อเย็ดเค เกาะ เกาะนี่มันจะน้อยกว่าเกาะเพชรนะครับอยู่นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใส่แล้วกัน ไปลุย Skeleton เจ้าอยู่ไหนตอนนี้ ฉันอยากพ่อเหลือเกินอยู่มองหันตั้งสองตัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> มามา มาตัวแรกตัวแรกอันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ ว่าตัวไหนจะตายก่อนสำเร็จไหมสำเร็จไหมสำเร็จครับขอบคุณไอ้เชี่ยทำไมเลือดกูลดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper creeper มึงมาแล้วไอ้เชี่ย เฮ้ยอ้าวโดนโดนไอ้เชี่ย creeper มันมาระเบิดด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ย โอ้ไม่ติดนะโอ้โหเลยวะ creeper แม่งมาระเบิดด้านหลังกูวะไอ้เชี่ยกูนึก เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงกูเม่น โอ้ creeper มึงกวนส้นตีนไอ้สัตว์ โอเคเราเหลือแค่ สองนะครับสอง สองอันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะติดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย โอ้ยละเนาะอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งเยอะว่ะ ฆ่าแม่งก่อนแล้วกันตัวหนึ่ง อืมกูปาใส่แม่งเลยสัตว์มาดิ มาดิมึงโผล่มาดิแปลงร่างดิ มึงแปลงร่างดิกูจะฟาดให้ไอสัตว์นี่ <laughs> เดี๋ยว แม่งตายพร้อมกันไอ้ <laughs> แบบ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปว้าไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอย่าให้กูโชว์ศิลปิน อ๋อเย็ดเคตายพร้อมกันเนี่ย โอเคเราจะมาเก็บ ซากศพเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บซากศพมันไปแล้วกัน Hello I am ซากศพ โอ้โห กระเด็นกระดอนเนี่ยครับกระเด็นกระดอนบอกเลยกระเด็นกระดอนไปทุกที่ครับทุกที่ที่มีปาปิก้า เกี่ยวเหี้ยอะไรกัน อะเชะโอเคมันก็น่าจะ drop ของเหมือนกันปะ มันน่าจะ drop ของเหมือนกันนะครับ ก็มันจะ drop ของน่าจะเท่ากันนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูดิว่าเราสามารถ craft ชุดไอ้เจ้า เอ่อ skeleton เนี่ยได้ครบหรือยังนะครับซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างจะ lag มาก นะก็คือฝนตกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกัน อ่าถ้าได้ยินเสียงไม่ช็อตก็ต้องขอโทษด้วยนะ เสียงมันจะเข้าปะวะ ก็คือตรงปลั๊กสามตาตรงคอมอ่ะ มันเป็นเสียงแบบ เหมือนแม่งจะระเบิดไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งโอเคตอนนี้เราได้ไอ้นี่มาแล้วใช่ไหมตอนนี้ มันคราฟได้แค่ชุดเหรอ มันคราฟได้แค่เสื้อเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นกางเกงปะ โอเคเดี๋ยวเราลองคราฟดูดิ ชืบ ชืบ โอเค จืบจืบ โอเคลองถอดดิ โอเคครับเป็นกางเกง แล้วก็หมวก ว้ายัดเค <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็ก็ดีเท่าๆกับชุดเพชรนะ มันก็ดีเท่ากับชุดเพชรนะครับ ถือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมัน อ๋อโดดสูงด้วย โดดสูงบวกวิ่งเร็ว <coughs> โอเคดีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเรามีของใหม่นะครับตาม step เดิมเก็บของเก่าใส่ตู้ครับ แต่เราไม่มีตู้เราต้องเอาใส่หีบแทน ปึ๊บครับหีบก่อน <coughs> ปึ๊บ โอเคอันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เอาเก็บกันเพชรก็ไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวเราไปตามหาโลกมังกรกันปะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาแล้วกัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจตลอดเลยเดี๋ยวเราค่อยไปตามหาแล้วกันเข้าใจปะโอเคปะ อ่า <coughs> ตอนนี้เราเหลืออยู่หนึ่งอันนะครับเราก็จะเอาไปทดเฮ้ยมันกระโดดสูงดีอะ แย่กระโดดสูงมากอะจึกอะตึกอะตึกอะตึกโอเคเดี๋ยวเราไปหาโลกมังกรกัน โลกมังกรจะอยู่ฝั่งนี้ครับอย่าแตกนะมึง โอเค <laughs> ยิ่งเสียวๆแบบ โพเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอเคปะ โดดโอ้โดดโดดได้ประมาณสองบล็อกนะครับในการโดดของไอ้เจ้าเนี่ยมันสามารถโดดได้สองบล็อกนั่นเอง ซึ่ง Minecraft เนี่ยมันจะเป็นเกมที่มันกำหนดมาแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้นะเขาบอกว่า ไอ้ประตูมังกรเนี่ยจะอยู่ห่างจากที่เกิดเราไม่ไกล นะครับจะอยู่ห่างจากตรงเกิดอะตรงจุดเกิดเริ่มต้นเริ่มเกมมึงสร้างโลกมามันจะอยู่ไม่ไม่ไกลนะครับอย่างน้อยไม่ถึงพันบล็อกหรือเปล่า ไม่ถึงพันบล็อกนะครับเขาบอกว่าเงี้ยแต่ไม่รู้นะอาจจะหมื่นบล็อกเลยก็ได้ ไม่ถึง อุ้ย ข้างล่าง มึงโดดไอ้เชี่ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงซะอีกโอ้เป็นไงพี่มันเก่งอยู่แล้วน้อง โอเคเรามาถึงตรงนี้ ขว้างครับ โอเคเราต้องมุ่งหน้าไปด้านนี้ครับอย่าแตกนะมึง ก็รอไอ้เหี้ย ก็คืออ่ามีมีดราม่งดราม่ากันใหญ่นะครับแบบ <coughs> เฮ้ยพี่คำหยาบเซิร์ฟมึงไอ้คลิปมึงเยอะมากอ่ะมึงทักมาถามตำควยเลยใน Facebook อ่ะเยอะแยะมากมาย มันเยอะอยู่แล้วนะกูเป็นคนที่พูดคำหยาบใครที่อยากรู้ว่ากูเป็นยังไงมึงไปเล่นเซิร์ฟโปเกมอน เออเข้าไปดูในคลิปอ่ะ แล้วมึงไปเล่นเซิร์ฟโปเกมอนแล้วมึงจะรู้เลยว่ากูเป็นคนส้นตีนยังไงอ่ะเออมึงจะรู้ <laughs> มึงจะรู้ว่ากูเนี่ยเชี่ยขนาดไหนอ่ะเออนั่นแหละมึงจะได้รู้ แบบโอ้โหคลิปห่าอะไรมีแต่คำหยาบ เออ ใน YouTube มันก็ไม่ได้มีแต่คลิปกูคนเดียวเปล่าวะ มึงก็ไปดูคลิปอื่นก็ได้อย่ามาดูคลิปเลย เสือกไอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันอยู่ในป่าแน่เลย เดี๋ยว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  แล้วไอ้ไข่นี่เราวะ ไอ้ไข่ อ้าวไอ้เหี้ยไข่หายไข่ ไข่มันอยู่บนต้นไม้แน่เลย หรือเปล่าเฮ้ยอย่าบอกนะไข่เชี่ยเอ้ย ไข่ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมมันโดดมันต้องโดดขึ้นสองบล็อกเลย เอ้ยไอ้เหี้ยไข่ไข่เอ้ยไข่ ไข่อยู่ไหนอะ ไข่ ไข่ โอเคไป ชวับ โดดอย่างแม็กทิก ไอ้เหี้ยเอ้าเอ้า เอ้าตรงไหนวะ หายไปในพริบตา โอ้ออร่า อยู่ตรงใต้ตีนแล้วปะวะ ชัดเลย มึงอยู่ตรงนี้ ไอ้โลกมังกร อะ กูรู้เลยว่ามึงอยู่ตรงนี้ เย้ เย่โอเคครับเราก็มาเจอโลกมังกรเต็มเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้พวกนี้มาใส่นะครับเราก็จะจำไว้โอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะนะครับแล้วก็ฝากไปถึงน้องๆนะครับที่มาบอกว่าพี่ครับไอ้เนี่ยมันด่าพี่ใน YouTube นะครับ อ่าอยากจะบอกนะครับว่าให้ปล่อยให้มันด่าไปเถอะครับกูได้ยอดวิวนะฮะผมโอเคตามนั้นนะจ๊ะเจะปืนครับผมไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงยิงเลเซอร์ใส่กูเหรอมึงอะไรอะไรแล้วอะไร คุยโอเคเจอปืนครับ